วิธีเจริญมรณสติในวิสุทธิมรรคแปล อธิบายอนุสติกรรมฐานนิเทศ มรณสติ บัดนี้ภาวนานิเทศแห่งมรณสติ อันท่านจัดไว้ ถัดจากเทวตานุสตินี้ถึงแล้วโดยลำดับ ความขาดแห่งชีวิตตินทรีย์ ที่เนื่องอยู่กับภพอันหนึ่ง ชื่อว่ามรณะ ในคำว่ามรณสตินั้น ส่วนว่าสมุจเฉท มรณะ กล่าวคือ ความขาดเด็ดแห่งวัฏฏทุกข์ของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี ขณิกะมรณะ อันได้แก่ความดับในขณะในขณะ แห่งสังขารทั้งหลายก็ดี สัมมุติมรณะอันได้ ในคำของชาวโลกว่าต้นไม้ตาย โลหะตาย เป็นต้นก็ดี นั้นใด มรณะนั้นท่านมิได้ประสงค์เอาในคำว่ามรณสตินี้ ส่วนมรณะที่ท่านประสงค์เอานั้นมีสองอย่างคือ กาละมรณะ อกาละมรณะ ในมรณะสองอย่างนั้น กาละมรณะ ย่อมมีเพราะสิ้นบุญบ้าง เพราะสิ้นอายุบ้าง เพราะสิ้นทั้งสองอย่างบ้าง อกาละมรณะย่อมมีด้วยอำนาจกรรมอันเข้าไปตัด ชนกกรรม ในมรณะเหล่านั้นมรณะใด แม้เมื่อความถึงพร้อมแห่งปัจจัย อันเป็นเครื่องยังอายุให้สืบ ต่อไปยังมีอยู่ แต่ก็มีขึ้นได้ เพราะความที่กรรมอันก่อปฏิสนธิ มีวิบากสุกงอมสิ้นเชิงแล้ว นี้ชื่อว่า มรณะเพราะ สิ้นบุญ มรณะใดมีขึ้นด้วยอำนาจความสิ้นแห่งอายุ ดังอายุอันมีประมาณสัก หนึ่งร้อยปีของคน ทุกวันนี้ เพราะความไม่มีสมบัติ เช่น คติ การ และอาหารเป็นต้น นี้ชื่อว่ามรณะ เพราะสิ้นอายุ ส่วนมรณะใดย่อมมีแก่บุคคลทั้งหลาย ผู้มีปัจจัยเครื่องสืบต่อแห่งอายุ ถูกกรรมที่สามารถยังสัตว์ให้เคลื่อนจากฐานะที่เป็นอยู่ได้ทันทีเข้ามาตัดเอา ดุจคนบาปทั้งหลายมีพยาทุสิมาน และพยากาลภุเป็นต้นก็ดี แก่บุคคลทั้งหลายผู้มีปัจจัยเครื่องสืบต่อแห่งอายุมาขาดไปด้วย อุปกมะ ความทำร้าย มีการใช้สัตราเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งกรรมที่ทำไว้ในปางก่อนก็ดี มรณะนี้ชื่อว่าอากาละมรณะ มรณะทั้งหมดนั้นล้วนสงเคราะห์เข้าด้วยความขาดแห่งชีวิตินทรีย์มีประการดังกล่าวแล้ว ความระลึกถึงความตายกล่าวคือ ความขาดแห่งชีวิตินทรีย์ดังกล่าวมานี้แล ชื่อมรณสติ